สวัสดีครับผมนี่เลยนะครับ วันนี้นะผมก็จะมีตัว กีตาร์โปร่งนะครับกีตาร์โปร่งของยี่ห้อOVERSPEED นะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นกีตาร์โปร่งขนาด 38 นิ้วนะครับผมนะก็จะเป็นรุ่น OS 38C นะครับตัวนี้ก็จะเป็นทรงคอเว้านะครับผมนะก็จะเป็นสีดำเงานะครับผมสวยงามนะครับ ตัวนี้นะเป็นกีตาร์เหมาะสำหรับมือใหม่หรือผู้เริ่มต้นหัดเล่นนะครับผมนี่เลยนะครับ ดูตัวงานลูกบิดนะครับ ลูกบิดก็จะเป็นแบบเป็นแผงวินเทจแบบนี้เลยนะครับผม แล้วก็ติด pickguard กันรอยให้นะครับผมอันนี้นะครับก็ใช้ pick มันจะไม่เป็นรอยแน่นอนนะครับ แล้วก็มี ขันคอได้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับผม นี่เลยนะครับก็ปกตินะครับกีตาร์โปร่งนะครับ OVERSPEED นะครับ ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ราคาตัวละ 1,390 นะครับผมแล้วก็ทางร้านเราจัดโปรโมชั่นไปนะครับ ก็จะเหลือเพียง990 บาทนะครับผมนะนี่เลยนะครับผม990 นะครับผมนะลูกค้าท่านไหนนับสนใจนะครับกีตาร์แบบว่าราคาแบบนี้นะครับผมนะก็สามารถติดต่อบอกมาที่ร้านเราได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาลองดีดให้ฟังกันนิดนึงด้วยนะครับ